Z T V.
สวัสดีครับมาแล้วฮะเราสองคนนะครับในช่วง
สวัสดีครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับวันนี้นะครับอยากจะถามพี่ยุทธตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสำหรับหลายคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนรถ
ครับ ครับ
เอาให้เหลือเพียงแค่คันเดียวพอแต่ว่าสามารถที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยไปท่องเที่ยวได้อยู่เป็นครอบครัวได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยแล้วก็ยังคงความดูหรูหราดูภูมิฐานด้วยพี่ผมว่า
ครับ ครับ ครับ
All New Mu X คันนี้แหละคือใช่เลย
อาจจะขออนุญาตสะท้อนเป็นภาพแบบกว้างๆ รถยนต์ทั้งคันครับน้องแอมความยาวคือ
ครับ
สี่เมตรแปดสิบกว่าเซน ถ้าเทียบแล้วคือสั้นกว่ารถยนต์นั่งขนาดกลาง
อืม
ความกว้างอาจจะกว้างกว่า แล้วสิ่งที่ได้เปรียบคือความสูง การที่เรานั่งในตำแหน่งคนขับ หรือตำแหน่งอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สูง
ครับ อืม
ทัศนวิสัยในการมองเห็นความมั่นใจความปลอดภัยมาสูงกว่า
ครับผม
รถยนต์คันนี้นั้นเน้นความเป็นอเนกประสงค์ หมายความว่ารถคันนี้นั้นไปในเส้นทางที่หลากหลาย สามารถที่จะเลือกใช้เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้
ครับ
หลังคารถยนต์สามารถที่จะต่อเชื่อมในส่วนของอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนหลังคา
อืม
ก็คือราวหลังคาแล้วก็ติดตั้งอะไรต่อก็ได้ แล้วพอมาที่การใช้รถยนต์นะครับ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวัน
ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในส่วนของไลฟ์สไตล์ลูกค้าได้ทุกรูปแบบ รถยนต์รุ่นนี้นั้นมีการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยมาแบบครบครัน
ครับผม
แล้วก็อยากเน้นพื้นที่ใช้สอยที่หลากหลาย
อืม
ถ้าน้องแอมจำได้นะครับ ก็คือขออนุญาตเปิดท้ายครับ
นี่ฮะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ
ครับ เขาจะมีตัวป้องกันการหนีบนะครับแล้วก็เปิดเสร็จก็จะเห็นว่านี่คือ
ครับผม
สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เราสามารถที่จะพับเบาะทีละขั้นทีละขั้นไปนะครับก็คือปรับเบาะแถว
ครับ
สาม พับเก็บ
ครับผม
ปรับเบาะแถว สอง พับเก็บ ก็นะครับพื้นที่ใช้สอยแบบกว้างขวาง
กว้างมากถ้าหากว่าเปรียบเทียบจักรยานเสือหมอบเสือภูเขานี่ไม่ต้องถอดล้อนี่วางได้เลยนะ
ครับ กิจกรรมที่เราคิดว่าเราชื่นชอบ
ครับผม
แล้วของที่ไปใส่เพิ่มเป็นของที่มีค่าไม่สะดวกไว้นอกรถยนต์ก็ไว้ในรถยนต์ได้ ในขณะเดียวกันครับน้องแอม ความเย็นส่งตรงถึงทุกที่นั่ง แล้วถ้าเรามองว่าถ้ารถคันนี้เอาไปเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติต้องการแคมปิ้ง
ครับ
ต้องการที่จะต่อเชื่อมกับอะไรก็ได้
ครับชอบมาก
ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็อาจจะมีข้อจำกัดอย่างที่ว่ามา
ครับ
อันนี้คือครบหมดทุกอย่าง
ขออนุญาตนะครับขึ้นไปเลยฮะ
ครับ
กว้างมากอย่างความสูงผมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะนอนได้เลยพี่ยุทธ
คิดดูนะครับน้องแอม
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าน้องแอมให้รถคันนี้เป็นรถที่ครอบครัวไปถึงจุดจอด
อืม
สามารถที่จะทำเป็นที่นอนทำเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วในทางกลับกันนะครับน้องแอม ถ้ารถคันนี้เอาไว้ใช้งานวันธรรมดา
ครับ
น้องแอมก็จะสามารถประกอบธุรกิจที่บอกว่ารถคันนี้ความสวยงาม
อ่าฮะ
แสดงถึงสถานะของผู้ครอบครอง ความครบถ้วน พื้นที่ใช้สอย ทุกอย่างคือตามมาหมดกับความเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ใช้ชื่อว่า พี พี วี และถ้าน้องแอมนึกถึงรถยนต์ที่คล้ายๆกันกับประเภทนี้ครับ
ครับผม
ถ้าน้องแอมซื้อมาจับจ่ายใช้สอย
ครับ
สิ่งที่น้องแอมอาจจะคาดไม่ถึงก็คือว่าเมื่อถึงระยะเวลาในการตรวจเช็คตามระยะ
อืม
ค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่อนข้างสูง
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้รถยนต์ประเภทนี้กับความเป็น พี พี วี สิ่งแรกคือค่าน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เติมน้ำมันเต็มถัง
อืม
ขับลืม
อืม
ข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอารถใช้งานไปตามระยะ ถึงเวลานำรถเข้าที่ศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายชิ้นส่วน
ครับ
แล้วก็น้ำมันเริ่มตามระยะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำ สุดท้ายท้ายสุดคือผมอยากเรียนว่าถ้าเราใช้รถที่มีความมั่นคง มีความมั่นใจ แล้วเรามองว่ารถคันนี้เนี่ยพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างมั่นใจ
อืม
พร้อมๆกับรถยนต์คันนี้มีบริการหลังการขายที่ทำให้ท่านมั่นใจ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมั่นใจใช้รถยนต์ประเภทนี้กับยี่ห้อแบบนี้นะครับ
ข้อมูลแบบนี้นะครับคงทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าคุณจะเลือกรถแบบไหนให้เหมาะกับคุณ แต่ผมเชียร์คันนี้ฮะชอบมาก วันนี้หมดเวลากับพี่ยุทธแล้วนะครับกับ
ครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก